สวัสดีค่ะ พี่น้องแล้วก็ครอบครัวแห่งแสงสว่างเนาะ วันนี้ดาวจุไรจะมาส่งนะคะเป็นทฤษฎีนะ ที่เกี่ยวกับมิติต่างๆนะที่เราอาศัยอยู่นะในจักรวาลเนี่ย ก็บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎของทฤษฎีผีเสื้อ ก็คือว่าทุกสิ่งอ่ะที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็จะมีเหตุผลเสมอ แล้วทฤษฎีผีเสื้อหรือเรียกว่า butterfly effect theory เนี่ยเขาก็บอกกับเราว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันก็ไม่มีเรื่องบังเอิญ ผู้คนที่เราพบเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ความทุกข์ที่ผ่านแล้วก็ความสุขที่พบเจอเนี่ยต่างก็มีเหตุผลในการเกิดขึ้นแล้วก็จะส่งต่อผลต่อไปอ่ะกับชีวิตเราอ่ะในวันข้างหน้า หน้าที่ของเราก็คือว่าจะต้องเรียนรู้แล้วเราจะต้องปรับปรุงตัวตนของเราให้ดีขึ้น แล้วก็จากเรื่องเหล่านั้นน่ะมันก็มีเพียงเสี้ยวมุมหนึ่งของจักรวาลที่คุณมั่นใจได้ว่าสามารถที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ นั่นก็คือตัวคุณเอง เหมือนกับภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่า there is only one corner of the universe you can be certain of improving and that's your own self ก็เป็นคำของ อัลดันนะคะ ฮักสลีย์เขาก็เป็นนักเขียนชาวอังกฤษ เป็นระดับจิตวิญญาณของมนุษย์นะแล้วก็มันก็จะมีวิวัฒนาการจากมิติที่หนึ่งถึงมิติที่สิบสองก็เป็นแนวคิดอะที่พบในการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณและก็การเติบโตของมนุษย์อะในเชิงลึก ซึ่งมาก็เขาก็จะอ้างอิงจากหลักการในทางจิตวิทางจิตวิญญาณหลายแหล่งที่มีมุมมองต่างๆอะเกี่ยวกับการพัฒนาและก็การตื่นรู้ของจิตวิญญาณแต่ละมิติเขาก็มักถูกอธิบายว่าเป็นสถานะของการรับรู้ที่แตกต่างกัน โดยมิติที่สูงขึ้นเขาก็จะเกี่ยวข้องกับการบรรลุถึงการรู้แจ้งแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับจักรวาลหรือว่าการเข้าใจอ่ะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มาดูมิติที่หนึ่งกัน มิติอ่ะที่หนึ่งเป็นมิติแห่งการเกิดหรือเรียกว่า physical dimension มิติที่หนึ่งก็คือมิติที่เขาเริ่มต้นอ่ะจากระดับที่มนุษย์อ่ะอยู่ในภาวะทางกายภาพเป็นการรับรู้แล้วก็เข้าใจโลกอ่ะในเชิงวัตถุ โดยมีการดำเนินชีวิตน่ะตามความต้องการขั้นพื้นฐานเช่นการเอาชีวิตรอดแล้วก็การดำรงอยู่ ลักษณะร่างกายใช่ไหมก็เป็นสัญชาตญาณน่ะการเอาชีวิตรอด ลักษณะจิตวิญญาณน่ะก็คือการใช้ชีวิตน่ะในทางโลกอ่ะมากกว่าจิตวิญญาณ เริ่มต้นก็คือจากการรับรู้ในโลกทางกายภาพผ่านทางร่างกายของเราเนี่ย มาดูมิติที่สองนะเป็นมิติแห่งการตระหนักรู้คือเรียกว่า emotional dimension ในมิติที่สองอ่ะจิตวิญญาณก็เริ่มพัฒนาไปสู่การรับรู้แล้วก็เข้าใจอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตนเอง เป็นมิติที่มีความสำคัญในการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจอารมณ์ต่างๆของชีวิต ลักษณะการตระหนักถึงความรู้สึกภายในตัวเองเนี่ย ก็จะมีอารมณ์เช่นแบบความรักความโกรธแล้วก็ความกลัว ลักษณะจิตวิญญาณเขาก็เริ่มเปิดใจแล้วก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มิติที่สามก็เป็นมิติแห่งการ ที่ใช้ความคิดน่ะก็คือ mental dimension ในมิติที่สามเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่เขาเริ่มเข้าสู่การคิดแล้วก็การใช้เหตุผล โดยการสร้างความเข้าใจในโลกก็ผ่านการใช้ความคิดแล้วก็การวิเคราะห์แล้วก็เป็นการเรียนรู้ในการสร้างความรู้แล้วก็การพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น มาดูลักษณะความคิดการวิเคราะห์แล้วก็สร้างความเข้าใจ ลักษณะจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจถึงการสร้างโลกของความคิดแล้วก็รู้สึกแยกแยะสิ่งต่างๆในชีวิต มาดูมิติที่สี่ก็เป็นมิติแห่งการตัดสินใจหรือเรียกว่า moral dimension มิติที่สี่เขาก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่เขามีพื้นฐานน่ะจากจริยธรรมแล้วก็คุณธรรม มนุษย์เนี่ยก็เริ่มมีการพิจารณานะความถูกต้องแล้วก็ความรับผิดชอบตามหลักการ ลักษณะก็คือเขาก็มีความเข้าใจในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็มีการตัดสินใจที่มีความรับผิดชอบ ลักษณะจิตวิญญาณน่ะก็เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำแล้วก็ผลที่ตามมาในทางจิตวิญญาณ มิติที่ห้าเนี่ยก็เป็นมิติแห่งการเชื่อมโยง Synchronicity หรือว่า Spiritual Dimension ในมิติที่ห้าเนี่ยมนุษย์ก็จะเริ่มตระหนักถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งที่มีชีวิต กับพลังงานสูงกว่าเช่นจักรวาลหรือว่ามีการพัฒนาทางจิตวิญญาณน่ะมิติที่ห้าเนี่ยเขาก็นำมาซึ่งการตื่นรู้แล้วก็ความเข้าใจในด้านจิตวิญญาณ ส่วนการเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุดน่ะก็จะเป็นลักษณะของการตื่นรู้แล้วก็การพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นเพื่อเข้ากับตัวตนภายในของเราเพื่อเชื่อมกับเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้วก็ตัวตนภายในของเราที่แบบมี ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ลักษณะทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็เริ่มมีการติดต่อกับพลังงานของจักรวาลหรือสิ่งที่ไม่มีรูปแบบ มาดูมิติที่หกกันนะก็จะเป็นมิติแห่งการแสดงออก Creative Dimension มิติที่หกเขาก็จะเกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางความคิดแล้วก็มีการสร้างสรรค์ในด้านต่างๆเช่นการด้านศิลปะอาร์ตการประดิษฐ์หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆลักษณะเนี่ยการแสดงออกทางความคิดหรือว่าการสร้างสรรค์เนี่ย ลักษณะของจิตวิญญาณเนี่ยมนุษย์เขาก็จะเริ่มสร้างสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณภายในอ่ะผ่านการสร้างสรรค์ มิติที่เจ็ดก็คือเป็นมิติแห่งความรักไร้เงื่อนไขแล้วก็การยอมรับก็คือ love แล้วก็ acceptance มิติที่เจ็ดเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการมีความรักแล้วก็การยอมรับในตัวเองแล้วก็ผู้อื่นน่ะอย่างไม่มีเงื่อนไข ก็เป็นการเข้าใจว่าความรักไม่ใช่แค่การรับรู้ทางอารมณ์ แต่เป็นการตระหนักถึงการเชื่อมโยงกับทุกสิ่งมีชีวิต ลักษณะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะหรือว่าการยอมรับเนี่ย ลักษณะของจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะรับรู้ถึงพลังของความรัก แล้วก็การเชื่อมโยงอย่างไม่มีขีดจำกัด มิติที่แปดก็เป็นมิติแห่งการตื่นรู้ Enlightenment หรือว่าการตรัสรู้ ในมิติที่แปดเนี่ยจะเป็นระดับที่มนุษย์เขาเข้าใจนะถึงความจริงอย่างลึกซึ้ง ก็เป็นการบรรลุถึงการตื่นรู้หรือการเข้าใจในระดับที่สูงที่สุดนะในทางจิตวิญญาณ ลักษณะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นการเข้าใจในความจริงอันลึกซึ้ง ลักษณะจิตวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นการบรรลุเนี่ยถึงความรู้สึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้วก็ทุกสิ่งที่มีชีวิตก็คือ oneness มิติที่เก้า เป็นมิติแห่งการเข้าใจไร้ขีดจำกัด transcendent ก็คือมิติที่เก้าเนี่ยก็เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวตนแล้วก็การรับรู้ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยสามารถเข้าถึงความจริงที่ไร้ขีดจำกัด ลักษณะก็คือเป็นการทำลายขีดจำกัดของตัวตน การเข้าใจที่ไม่มีขอบเขต ลักษณะจิตวิญญาณน่ะก็คือเป็นการแสดงออกของพลังที่ไม่มีขีดจำกัด มาดูมิติที่สิบกันก็เป็นแบบมิติแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลหรือว่า Unity with the Universe หนึ่งเดียวกัน มิติที่สิบเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เราก็สามารถที่จะไปสร้างสรรค์จักรวาลอื่นได้เลย ก็เป็นการตระหนักว่าเราก็คือส่วนหนึ่งของพลังงานเนี่ยอันไร้ขีดจำกัด ลักษณะเนี่ยก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีการเชื่อมต่อกัน Synchronicity ลักษณะของจิตวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นการเห็นและก็รู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่งทุกสิ่งมีชีวิตเลย มิติที่สิบเอ็ดนะเป็นมิติแห่งการบรรลุการรู้แจ้งหรือเรียกว่า Cosmic Consciousness มิติที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องนะกับการบรรลุการรู้แจ้งในระดับสูงสุดของจิตจักรวาลซึ่งเป็นการตระหนักถึงความจริงสูงสุดของการดำรงอยู่ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการรู้แจ้งในระดับของจักรวาลหรือว่า Universe ลักษณะจิตวิญญาณก็คือเป็นการรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในจักรวาลแล้วก็ความหมายสูงสุดของการดำรงอยู่ มิติที่สิบสองเนี่ยเป็นมิติแห่งความเป็นนิรันดร์ Eternal Consciousness มิติที่สิบสองก็คือมิติสุดท้ายที่มนุษย์น่ะสามารถตระหนักถึงความเป็นนิรันดร์แล้วก็การบรรลุถึงสภาวะที่เป็นอมตะหรือว่าการอยู่ร่วมกับความจริงสูงสุดในจักรวาล ก็จะมี Higher Self ของเราอ่ะที่อยู่ตั้งแต่มิติที่ สิบสอง ลงมาที่เขาให้เรามาเกิดในมิติสามเนี่ยเพื่อเขาอ่ะจะมาจอยกับเราเพื่อมาทำภาระหน้าที่น่ะก็คืออ่าดาวจุไรก็สอนเสมอให้เราอ่ะเลิกตัดสินคนเลิกคิดลบให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็ให้พยายามที่จะแบบอ่าอยู่กับตัวเองหรือเข้าใจตัวเองนะคะคือแบบไม่พยายามออกมาจากอ่าเขาเรียกความคิดเดิมๆอ่ะโปรแกรมจิตเราใหม่เนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ย Higher Self เขาก็จะมาสามารถเข้ามาอยู่กับเราแล้วเขาก็สามารถชี้นำชีวิตของเราว่าเราจะไปทำอะไรเรามีภาระหน้าที่อะไรแล้วก็กลับบ้านอย่างเป็นความสุขนะเพราะเราเกิดมาเนี่ยมาเรียนรู้เพื่อให้เข้าถึงตัวตนภายในหรือเชื่อมกับ Higher Self ของเรา ส่วนก็มาดูมิติที่สิบสองเนี่ยเป็นสูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็นความเป็นนิรันดร์ใช่ป่ะแล้วก็มีความสงบอ่ะที่ไม่จบสิ้น ลักษณะของจิตวิญญาณก็คือการเข้าใจถึงความเป็นนิรันดร์ของจิตวิญญาณแล้วก็ความเป็นจริงที่แบบไม่มีขีดจำกัด สรุปก็คือวิวัฒนาการของจิตวิญญาณมนุษย์น่ะจากมิติที่หนึ่งถึงมิติที่สิบสองเนี่ยเขาก็นำเสนอการพัฒนาของจิตวิญญาณมันก็จะผ่านหลายขั้นตอนแล้วก็เป็นการตระหนักถึงตัวตนในมิติทางกายภาพหรือในร่างกายเราเนี่ยแหละไปสู่การเข้าใจในระดับที่สูงขึ้นก็คือ consciousness แล้วก็การบรรลุถึงความรู้แจ้งแล้วก็การเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจตัวเองแล้วก็สิ่งรอบตัวได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เป็นองค์รวม แล้วทฤษฎีทฤษฎีวิวัฒนาการของจิตสำนึกมนุษย์น่ะที่เป็นของดอกเตอร์เดวิดฮอปกินเนี่ยก็เป็นทฤษฎีที่เขาอธิบายถึงกระบวนการแล้วก็เป็นระดับระดับของการพัฒนาจิตสำนึกมนุษย์ consciousness เนี่ยโดยเฉพาะในเชิงจิตวิญญาณแล้วก็ เป็นการที่จะเข้าใจความจริงอย่างลึกซึ้งซึ่งเขาก็ได้แสดงไว้ในหนังสือของเขาอ่ะก็มีหลายเล่มนะไปหาอ่านได้มันเป็นภาษาอังกฤษเช่น Power versus Force แล้วก็ Letting Go โดยทฤษฎีของเขาก็มีการอ้างอิงถึงระดับความถี่ทางพลังงาน frequency อ่ะที่มีผลต่อจิตสำนึกแล้วก็พฤติกรรมของบุคคลรวมถึงการประเมินความจริงในแต่ละระดับของจิตสำนึกที่สามารถวัดได้จากมาตรฐานวัดพลังงานภายในจิตใจของบุคคลถ้าดาวจุลัยมีเวลาว่างก็จะออกมาแปลให้ฟังนะ ทฤษฎีวิวัฒนาการน่ะของจิตสำนึกมนุษย์นะของดอกเตอร์ฮอปกินเนี่ยก็เป็นการพัฒนาจิตสำนึกแล้วก็ถึงระดับพลังงานดอกเตอร์ฮอปกินเนี่ยเขาพัฒนาระบบการวัดระดับจิตสำนึกอะที่เรียกว่า Map of Consciousness ก็คือแผนที่ของจิตสำนึกอะก็จะแสดงถึงระดับของจิตสำนึกตามค่าของพลังงานเลยที่เราบอกว่าเราจะต้องเข้ามาอยู่ไฟดีนะที่เพื่อใช้จะใช้เตียงกับเมดเบสหรือว่าเพื่อจะเลื่อนระดับไปสู่ มิติห้าเนี่ย ก็คือเป็นการเขาก็จะมีการวัดระดับจิตสำนึกของเราอะว่าเรามีค่าเท่าไหร่นะก็คือต้องเจ็ดร้อยถึงพันเนี่ยก็คือเป็นพลังงานนี่ก็คือเป็นของบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้โดยใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า Kinesiological Muscle Testing อ่ะก็เป็นการทดสอบกล้ามเนื้อทางกายภาพเพื่อระบุถึงระดับของพลังงานที่มีอยู่ในแต่ละบุคคลหรือสถานการณ์ มาดูกันนะก็คือข้อหนึ่งใช่ปะเป็นแผนที่ของจิตสำนึกหรือเรียกว่า Map of Consciousness แผนที่ของจิตสำนึกของฮอปกินเขาก็มีการจัดระดับพลังงานที่แสดงถึงการพัฒนาของจิตสำนึกก็จะแบ่งออกเป็นหลายระดับตั้งแต่ระดับต่ำสุดที่เกี่ยวข้องกับความกลัวความโกรธความเครียดเนี่ยไปจนถึงระดับที่สูงสุดก็จะเป็นความรักการปล่อยวางการให้อภัยแล้วก็การบรรลุถึงการตื่นรู้หรือว่าการเข้าใจความจริงที่สูงสุด แต่ละระดับของพลังงานก็จะมีค่าอยู่ในสเกลที่วัดจากศูนย์ถึง หนึ่งพัน โดยที่ค่าสองร้อยก็เป็นระดับของความซื่อสัตย์ซึ่งถือว่าเป็นซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะในการก้าวเข้าสู่การพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นของจิตสำนึก สอง ก็จะเป็นระดับต่างๆของจิตสำนึกในแผนที่ แผนที่ของฮอปกินน่ะเขาก็แสดงให้เห็นถึงระดับการพัฒนาของจิตสำนึกในรูปแบบของพลังงานหรือสภาวะจิตที่มีค่าต่างๆอ่ะที่แสดงถึงระดับการรู้แจ้งของบุคคลก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะ ระดับต่ำสุดก็อยู่ที่ศูนย์ถึงสองร้อย แล้วก็มาดูความอ่อนแอหรือว่าเชมเนี่ยก็คือเท่ากับยี่สิบแล้วบุคคลที่อยู่ในระดับนี้เขาก็จะมีพลังงานต่ำที่สุดแล้วก็มักจะรู้สึกผิดหรืออับอาย แล้วก็ความผิดหวังหรือว่า guilt ก็อยู่ที่สามสิบอารมณ์ที่เกิดจากการผิด พลาดหรือว่าความผิดที่รู้สึกว่าภายในตัวเองว่าอุ๊ยเรารู้สึกผิดกับเรื่องนี้ ความไร้ค่า apathy อยู่ที่ห้าสิบก็เป็นการสูญเสียความหวังแล้วก็ไม่สนใจในชีวิต มาดูความเศร้าหรือเรียกว่า grief เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้าก็จะเป็นความเศร้าโศกสูญเสียและความรู้สึกที่แบบเป็นบวก แล้วก็มาดูความกลัวเรียกว่า fear อยู่ที่หนึ่งร้อยบุคคลที่มีความกลัวจะรู้สึกเครียดแล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตในทุกๆเรื่องเลย ความโกรธเนี่ยก็คือ anger อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพวกระดับพลังงานต่ำๆเนี่ยที่จะเป็นลบเนี่ยก็จะเป็นการต่อต้านหรือปฏิเสธโลกภายนอกที่ไม่ตรงตามความต้องการ แล้วก็ความภาคภูมิใจ pride เนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็เป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองและก็การคำนึงถึงภาพลักษณ์ภายนอก มาดูระดับกลางอยู่ที่สองร้อยถึงห้าร้อย ความกล้าหาญหรือว่า courage ก็คืออยู่ที่สองร้อยเนี่ยก็คือการพัฒนาความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริง การปฏิบัติ neutrality อยู่ที่สองร้อยห้าสิบจะเป็นความสามารถในการดูสิ่งต่างๆอย่างเป็นกลางแล้วก็โดยไม่ถูกผลกระทบจากอารมณ์ ความเต็มใจหรือเรียกว่า willingness เนี่ยอยู่ที่สามร้อยสิบก็จะเป็นการยอมรับแล้วก็เต็มใจที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโต การยอมรับหรือว่า acceptance เนี่ยก็คืออยู่ที่สามร้อยห้าสิบเป็นการยอมรับสิ่งต่างๆโดยไม่มีการตัดสินเลย การให้ความรักหรือว่า love เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเนี่ยใครที่มีความรักอย่างเดียวเลยให้เขาเนี่ยก็มาห้าร้อยแล้วครึ่งหนึ่งของพันแล้วก็เป็นความรักที่มีพลังสูงสุดซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือการแลกเปลี่ยน ระดับสูงสุดก็คือห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ก็จะเป็นความรู้สึกเชื่อมโยง peace หกร้อย การรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งในจักรวาลมีความสงบมีความรัก แล้วก็เป็นการให้ด้วยแล้วก็การตระหนักรู้หรือ enlightenment เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าตรัสรู้เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จะอยู่ถึงระดับนี้เลยเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ก็เวลาที่จะคนทำงานกับ Medbase เนี่ยคุณก็ต้องมี consciousness อยู่ที่เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ด้วย แล้วก็การเข้าถึงสมาสภาวะนะที่สูงสุดของจิตสำนึกหรือว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณน่ะ ก็จะเป็นการเข้าใจความจริงในเชิงลึกและก็ไร้ข้อจำกัด ข้อสามพลังงานของความรักและก็การตื่นรู้เนี่ยก็จะเป็นระดับสูงสุดของแผนที่ของฮอปกิน พลังงานของความรักหรือเรียกว่า love เนี่ยแล้วก็การตื่นรู้ enlightenment ถือเป็นการแสดงถึงสภาวะที่บุคคลเขาก็สามารถที่จะมีความสุขมีความสมดุลในชีวิตแล้วก็สามารถเข้าถึงความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดในจักรวาลเชื่อมกับจักรวาลได้เชื่อมกับ Higher Self ตัวตนภายในของเราได้ ความรักในที่นี้ก็จะหมายถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข unconditional love ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตบุคคลแล้วก็สร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมโดยรวมนี่ไงก็คือการที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่ ไฟ ดี Earth เนี่ยเราก็ต้องมีตัวนี้นะคะความรักไร้เงื่อนไขที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ทุกสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งเลยในสังคมของเราแล้วเราก็มาช่วยกันดูแลโลกใบนี้ดูแลแม่ไก่ย่าให้มีความสวย สวยงามแล้วก็ เป็นที่เขาพึกเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งอ่ะสำหรับลูกๆหรือมนุษย์ทุกคนที่อยู่ได้ใช้ได้กินได้อาบน้ำเนี่ยในแม่ไก่ย่าหรือในโลกนี้แหละ ข้อสี่อ่ะการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกใช่ป่ะดอกเตอร์ฮอปกินเขาก็บอกอีกว่าจิตสำนึกของบุคคลก็สามารถจะพัฒนาได้แล้วก็เติบโตได้หากได้รับการเปิดใจแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะเกิดจากการฝึกฝนทุกวันทุกวันที่เราจุไลส่งข้อมูลให้อ่านเนี่ยเป็นการฝึกฝนอ่า consciousness ของเราให้ก้าวขึ้นสู่นะอ่าห้าร้อยขึ้นไปก็คือจากความรักขึ้นไปเนี่ย การทำสมาธิการมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณหรือแม้กระทั่งจากการเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยในชีวิตของตนเองนอกจากนี้เขาก็ยังเชื่อว่าการหลุดพ้นจากความเจ็บปวดทางจิตใจเช่นความกลัวความโกรธความผิดหวังและก็การยอมรับความจริงก็สามารถช่วยให้จิตสำนึกของบุคคลพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ มาดูข้อสรุปกัน ทฤษฎีวิวัฒนาการของจิตสำนึกของดอกเตอร์เดวิดนะฮอปกินเนี่ย ก็เป็นการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงจิตสำนึกในระดับพลังงานเลยผ่านแผนที่ของจิตสำนึก คือ Map of Consciousness นะที่แสดงถึงระดับต่างๆ ตั้งแต่ความอ่อนแอไปจนถึงการบรรลุถึงการตื่นรู้หรือการมีชีวิตในระดับที่มีความสงบแล้วก็ความรักไร้เงื่อนไข การพัฒนาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการเติบโตภายในตัวบุคคลเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมโดยรวมได้ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสรุปเนอะก็ ตอนนี้ก็เป็นนะคะข่าวมาจากของคอริแอนตอนตันหรืออิสมาเอลเนี่ยเพเลสเนี่ยเขาก็ แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็เขาเรียกว่าบาชาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจูนนะคะกับจักรวาลหรือจูนกับ อี ที ต่างๆได้นะเขาก็บอกว่าตอนนี้เราก็portal ประตูเปิดเนอะบางคนก็สามารถที่ได้ก้าวขึ้นสู่ ไฟ ดี Earth แล้วก็คือเป็นเป็น มิติห้าเนี่ยก็เวลาเราจะก้าวขึ้นสู่มิติห้าเนี่ยเราจะไปทางร่างกายได้เลยก็คือเราก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเราจะไม่เห็นโลก สาม ดี นี้เลยค่ะมันจะแตกต่างกันเลยเหมือนเป็นโลกที่สวยงามเลยแล้วคนที่อยู่ที่มิติสามเขายังไม่ตื่นเขาก็จะอยู่ของเขาต่อไปจนกระทั่งเมื่อเขา ไม่พัฒนาแล้วเขาก็จาก physical จากร่างกายไปเขาก็จะไปอยู่อีกโลกหนึ่งที่พระเจ้าได้วางไว้ให้เขาไปฝึกการตื่นรู้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราแรกแรกเกิดเหมือนอนุบาลจนจบมหาลัยเลยเขาก็ต้องแยกไปอยู่อีกโลกหนึ่งเนาะฉะนั้นทุกคนก็ขอให้ทุกคนอยู่อย่างความรักไร้เงื่อนไขเนี่ยเราก็จะขึ้นไปมิติห้าที่มีแต่ความสุขอ่าอย่างไร้เงื่อนไขมีการช่วยเหลือรักใคร่ซึ่งกันและกันมาช่วยกันดูแลโลกนะคะใครชอบทำอะไรก็ทำไปนะคะเป็นการช่วยเหลือกันนะแล้วก็เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะก็วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะด้วยความรักเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นปล่อยวางอ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อเพิ่มความถี่โลกเราให้สูงนะและเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยก้าวขึ้นสู่มิติห้าไปด้วยกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ